บ้านฝรั่งบางนา เหตุการณ์ทั้งหมด เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง แถวย่านบางนา เมื่อประมาณเจ็ดเดือนที่ผ่านมา คุณมีนทำอาชีพเกี่ยวกับติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องครัว โดยมีอยู่เคสหนึ่ง ที่ต้องไปติดตั้งให้กับบ้านฝรั่ง ในย่านบางนา ชุดที่ติดตั้งจะมีทั้งหมดสามคน มีหัวหน้า คุณมีน แล้วก็คนขับรถ เมื่อไปถึงหมู่บ้านแห่งนี้ประมาณเก้าโมงเช้า ก็ต้องทำการแลกบัตรที่ป้อมยามก่อน ยามได้ถามว่าบ้านเลขที่อะไรครับ หัวหน้าจึงตอบกลับไปว่า บ้านเลขที่ สี่หกสอง ยามแสดงอาการตกใจเล็กน้อย แล้วก็ถามออกมาเบาๆ ว่า พี่ห้อยพระอะไรเหรอ หัวหน้าและคุณมีน หันมองหน้ากันด้วยความงุนงง และคิดในใจว่าทำไมยามต้องถามอะไรแบบนี้ และยามก็พูดแทรกขึ้นมาเลยว่า ตรงเข้าไปนะครับ เลี้ยวซ้าย พอถึงลูกกอล์ฟให้ตรงเข้าไปอีกแล้วเลี้ยวขวา ทุกคนจึงขับไปตามทางเรื่อยๆ ไปจนถึงบ้านของลูกค้า ลักษณะก็เป็นบ้านทรงฝรั่ง มีสามชั้น หลังจากลงจากรถ คุณมีนก็สังเกตเห็นความผิดปกติของหัวหน้า คือหัวหน้ายืนแหงนหน้ามองขึ้นไปบนบ้าน เหมือนกับว่ากำลังจะจ้องมองอะไรสักอย่าง แต่เมื่อคุณมีนลองมองขึ้นไปดู ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไร หัวหน้าก็ได้พูดขึ้นมาว่า ไป รีบขนของเข้าไปข้างในแล้วทำงานให้เสร็จดีกว่า จะได้รีบๆกลับ ซึ่งคุณมีนคิดว่านี่ก็เป็นอาการผิดปกติของหัวหน้าอย่างหนึ่ง เพราะทุกครั้งเวลาออกไปทำงานข้างนอก หัวหน้าจะไม่พูดอะไรในทำนองนี้ ทุกคนจึงช่วยกันขนของเข้าไปข้างใน โซนหน้าจะเป็นห้องรับแขก บันไดจะอยู่กลางบ้าน ส่วนโซนขวาจะเป็นห้องครัวเปิดโล่ง ถัดจากห้องครัวก็จะเป็นห้องน้ำ ตกแต่งสีโทนทึบทั้งหมด ทั้งๆที่ข้างนอกก็ใช้สีขาวปกติ ดูรวมๆแล้ว เหมือนกับว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่า แต่ถูกบูรณะขึ้นมาใหม่ มีกลิ่นอับเหมือนกลิ่นของธูป ลอยฟุ้งกระจายอยู่ทั่วบ้าน ทำให้รู้สึกขนลุกแปลกๆ ในขณะที่คุณมีนกำลังแกะอุปกรณ์ออกมาประกอบ อยู่ๆก็รู้สึกเย็นที่สันหลังวาบ เหมือนมีคนคอยจ้องอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่ภายในบ้านก็มีกันอยู่แค่สามคน แต่ความรู้สึกมันฟ้องว่ามีคนอยู่ที่นี่มากกว่าสามคน ทุกคนช่วยกันทำงานไปได้สักพัก ในจังหวะที่คุณมีนยกเอาประตูตู้สแตนเลสขึ้นมาประกอบ แต่ปรากฏว่าเห็นเงาสะท้อนจากในประตูตู้สแตนเลส เห็นเป็นเงาดำๆ ค่อยๆเดินลงมาจากบันไดทางข้างหลัง คุณมีนตกใจรีบหันกลับไปดู แต่ก็ไม่พบอะไร เห็นเพียงแค่บันไดว่างเปล่า ถึงแม้ว่าจะรู้สึกแปลก แต่คุณมีนก็พยายามไม่คิดอะไร รีบทำงานให้เสร็จ แต่แล้วหางตามันกลับเห็นเงาดำๆ ลักษณะเดิม ยืนอยู่แถวๆห้องน้ำ ทำให้คุณมีนสะดุ้งตกใจครั้ง รีบหันกลับไปมองทันที แต่ก็เห็นเป็นรูปปั้นผู้หญิงฝรั่งแขนกุด ยืนก้มหน้า ตั้งอยู่ข้างๆประตูห้องน้ำ คุณมีนเริ่มรู้สึกว่าตัวเองคงจะคิดฟุ้งซ่านเกินไป จึงเดินเข้าไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำ แต่ในจังหวะที่เดินเข้าไปใกล้รูปปั้นหน้าห้องน้ำ กลับรู้สึกเย็นวาบ จนขนลุกตั้งไปทั้งตัว ความกลัวในอะไรบางอย่างมันผุดขึ้นในตัวเรื่อยๆ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ คุณมีนค่อยๆก้าวผ่านรูปปั้นเข้าไปในห้องน้ำ โดยพยายามบังคับไม่ให้หางตาไปมองที่รูปปั้น เพราะรู้สึกไม่ดีทุกครั้งในเวลาที่มองหน้ามัน หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จ คุณมีนก็เดินออกมาจากห้องน้ำ แต่ก็ต้องรู้สึกแปลกใจ เพราะไม่พบหัวหน้ากับคนขับรถ ทั้งๆที่เมื่อสักครู่ยังนั่งจ้องหน้าทำงานกันอยู่ในบ้าน จึงเดินไปที่หน้าประตูบ้าน ก็เห็นว่าหัวหน้ายืนอยู่นอกประตูรั้วบ้าน แล้วมองเข้ามาในบ้าน เหมือนกำลังจ้องอะไรสักอย่าง ที่อยู่ในบ้าน ส่วนคนขับรถหนีไปนั่งอยู่ในรถ ด้วยความแปลกใจ คุณมีนจึงพูดว่า อ้าวพี่ ออกไปกันทำไมครับเนี่ย ยังไม่เสร็จเลย หัวหน้าก็ตอบกลับมาว่า เอ็งเข้าไปจัดการให้เสร็จละกัน พี่ขอดูดบุหรี่ก่อน คุณมีนจึงจำเป็นต้องเข้าไปนั่งทำงานต่อให้เสร็จ จนมาถึงขั้นตอนสุดท้าย คุณมีนไล่เอาแอลกอฮอล์เช็ดสแตนเลสต่างๆ เพื่อให้มันใสสะอาด ในระหว่างที่กำลังนั่งเช็ดอยู่ ปรากฏว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ด้านหลัง และโน้มตัวเอาหัวลงมาอยู่ข้างๆคุณมีน ซึ่งมันสะท้อนจากประตูตู้สแตนเลส ลักษณะเป็นผู้ชายตัวอ้วนๆ ไม่มีผม ไม่มีแขน ลูกตาเห็นเป็นสีดำๆ แม้ว่าจะมองไม่เห็นลูกตา แต่คุณมีนก็รู้สึกได้เลย ว่าสิ่งที่ยืนอยู่ด้านหลังกำลังจ้องมองคุณมีนอยู่ ซึ่งอยู่ในระยะที่เรียกได้ว่าเผาขน คุณมีนสะดุ้งสุดตัว หันหลังควับทันที แต่ก็ไม่พบอะไร เห็นเพียงแค่บันไดวนขึ้นไปชั้นบน คุณมีนรู้สึกกลัวจนนั่งไม่ติดพื้น คิดในใจว่า หรือนี่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้หัวหน้าและคนขับรถหนีออกไปอยู่ข้างนอกกันหมด คุณมีนไม่รอช้า รีบเก็บงานให้เร็วที่สุด แล้วรีบเก็บของออกไปนอกบ้าน ช่วงนั้นเวลาประมาณเที่ยงๆ ทุกคนจึงขับรถออกไปจากบ้าน จนไปถึงป้อมยาม ด้วยความสงสัย คุณมีนจึงถามกับพี่ยามว่า พี่ผมถามจริงๆเถอะ ที่ถามพวกผมว่าห้อยพระอะไรเนี่ย มันมีอะไรหรือเปล่า ยามตอบกลับมาว่า คงจะเจอกันแล้วสิ คุณมีนคะยั้นคะยอเล่าว่า เล่าให้ฟังหน่อยเถอะพี่ ผมอยากรู้มากเลย ยามเล่าว่า แต่ก่อนบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของคนไทย แต่สามีตาย เพราะโดนขโมยเอาไม้ทุบเข้าที่หัว ตายอยู่แถวๆหน้าห้องน้ำ ภรรยาจึงไปคบกับฝรั่ง แล้วก็ทำการตกแต่งบ้านใหม่ทั้งหมด เพื่อที่จะขาย เพราะฝรั่งบอกกับผู้เป็นภรรยาว่าอยู่ไม่ได้ โดยให้เหตุผลว่า กลางดึกของทุกคืน จะได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ชั้นล่าง พอเดินลงไปดู ปรากฏว่าเป็นรูปปั้น ค่อยๆเคลื่อนตัวกลับไปยืนอยู่ที่หน้าห้องน้ำตามเดิม เหมือนกับว่าเมื่อครู่มันเพิ่งจะเดินไปเดินมาภายในบ้าน และเวลาที่เผลอหลับ ในช่วงกลางวันจะต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาทุกครั้ง ในช่วงที่กำลังจะสะดุ้งตื่น จะเห็นเป็นผู้ชายร่างท้วมๆ เดินขึ้นบันไดไปข้างบน เป็นแบบนี้ทุกครั้งจนอยู่กันไม่ได้ จากนั้นหัวหน้าก็มาเล่าให้ฟังทีหลังว่า ตอนที่ไปถึงบ้านหลังนี้ช่วงแรกๆ หัวหน้าได้มองขึ้นไปชั้นบนชั้นสาม บนห้องชั้นสามจะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆ แต่ปรากฏว่า เห็นผู้ชายยืนเอาเท้าเหยียบเพดาน ห้อยหัวลงมามองหน้า และตอนที่ล้วงมือเข้าไป ใต้ซิงค์วางของ อยู่ๆ ก็มีคนจับมือและดึงเข้าไป จนหัวหน้าตกใจ รีบสะบัดมือออก แล้วรีบเดินออกจากบ้านทันที ส่วนคนขับรถ ก็เล่าว่า ตอนที่กำลังนั่งต่อสายยางที่ซิงค์ล้างจานอยู่นั้น หางตาเหลือบไปเห็นเหมือนผู้ชาย กำลังนั่งมองตนอยู่หน้าประตูห้องน้ำ แล้วก็หายกลับเข้าไปในห้องน้ำ พอตนเดินเข้าไปดู ก็ไม่ได้พบใคร และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ที่เกิดขึ้น ณ บ้านฝรั่งย่านบางนา